ขอให้เทวดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาให้พญาแถนผู้ทรงฤทธิ์ได้เห็นบุญบารมีอันที่ลูกหลานได้เพียรสร้างเพียรทำ ด้วยกุศลบารมีใดเพียรใดขอความสำเร็จนั้นจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าและกาลนานเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อานิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโยอุปาทิตวานิโรธันติเตสังอุปสมสุโขอานิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโย อุปาทิตวานิโร
ตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังภะคะวาติมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ เดี๋ยวต้องเอาสายสิญจน์มา
อ่าครับผม ครับอ่าผ่านเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์
ได้ครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์เป็นคนครอบเดี๋ยวพราหมณ์ พราหมณ์อยู่สี่คนน่ะเนี่ยจับเดินดูดิมีผู้กี่อัน
อ่า
คู่หก
วางดีๆนะครับเสียนะครับอ่าเดี๋ยวพามฟังอาจารย์นะครับเพราะว่าวันนี้
สอง
ถ้าจำไม่ผิดหกอ่ะ
คนเยอะนะ มีข้อผ้าห่มด้วยนะครับผมนะ
เดี๋ยว
นี่ฮะ
เดี๋ยวอาจารย์ได้ครอบให้เขา ผมมีคนลงน้ำมันแล้วอาจารย์ครอบ
เจ็ด
อ่านะครับอาจารย์ไก่จะลงน้ำมันห้าเสือให้ นะครับแล้วพระครูครูบานะครับครอบเสียให้
ฮะ ฮะ บอกแล้ว
ต้องแปดเลย ต้องแปดเลย
อ่า
ต้องแปด
ไม่ไม่ได้ไม่ต้องจะหยิบเนี่ยต้องให้ใส่สิญจน์หย่อนหย่อน
ครับ
เดี๋ยวเขาเรียกเขาเรียกว่าดักเรื่องโภคทรัพย์อย่างเดียว
อ่าครับเรื่องโชคลาภโภคทรัพย์นะครับอ่านะครับย้ำนะครับ
เดี๋ยว
ลงน้ำมันห้าเสือเป็นวันนี้เป็นเรื่องของยันตะกายเพชรนะครับเรื่องโภคทรัพย์นะครับโดยท่านอาจารย์จะลงน้ำมันห้าเสือให้
เข้าทีละสาม
ทางไหนข้างล่างนะ
นะครับนางครูบานะครับจากบุญทลิตจะครอบเสียงปู่ให้อ่ะนะครับขอดนตรีนะครับดนตรีแท็กนะครับปีพาดผมไปแล้วแต่ถ้าได้
คุณดูที่พามแต่งตั้งก่อนแปด
ที่ตอนที่ตอนจะสวยมากนะเพราะว่าของจะขึ้นกันเยอะ
ร่วงมา
แม่
เสียดายจัง
ร่วงมา
แม่เกียรติพระเนี่ย
อ่านะครับผม อ่านะครับทีมกล้องนะครับขอภาพนะครับอ่าสวยๆนะครับ
มาพามาหกพามาทั้งหกคนมา
พาหกคนเชิญครับอ่า
ตายตาย
เชิญครับพาหกคนนะครับ
ชาติชาติ
อะดอกอะดอก
เอาพามที่แต่งตั้งแล้วพามแต่ง
อะดอก
พราหมณ์ที่แต่งตั้งแล้วนะครับพราหมณ์ที่แต่งตั้งในนครวัดนะครับผมนะอ่าทีมงานช่วยแจ้งคุณสิรินะครับมาดูเรื่องนี้นิดนึงนะครับอ่านะครับ
เอาอะไรยาวอะไรยาว ยาวเลย สอนอาจารย์อาจารย์เป่าน้ำมนต์
อ่าคุณสิริเข้ามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ
เจ้
เดี๋ยวผมจะพาอาจารย์
ตรงนี้แล้วค่ะ
อาจารย์ที่สอนมาผมนะ
นั้นฝาไม่ตาไป
เอาเลยใครจะลงน้ำมันไก่ใครจะลงน้ำมัน
ไปนำอ่ะไม่ตาไม่ตา
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่
ไปก่อนแล้วไป ต่อ
ใครจะลง
ไม่ใช่อาจารย์
ใครที่แต่งตั้งแล้ว
คุณลงหรืออาจารย์ลง
ลง
ไม่คุณ
อ่าคุณลงใช่ป่ะ
อาจารย์ก่อน
ไปไปเอาชุดมา
งั้นคุณลง
ชุดไปลูกอ่ะเฟิร์นอยู่ไหนเฟิร์นไปเฟิร์นเข้าไป
นิดนึงได้ป่ะขยับนิดนึงได้ป่ะ
ตามตามเข้าไป
นี่จะได้
ได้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 
อ่ะไปครับนั้นฟ้าไม่ตาที่ช่องล่างครับไปนะครับผู้มีรางสัมผัสพิเศษนะครับ
ไปนั่งใกล้ๆตรงนี้เลยจะเดี๋ยวผมได้ผมตา
เรามาคอย สักพักหนึ่งแล้วค่อยเข้าไปสักพักหนึ่งค่อยๆลงให้เสร็จ
แม่ อาจารย์ด้วงอาจารย์ด้วง อะไรนะสองบาทลงอาจารย์ด้วงสองบาท อ่านะครับคือจะให้ประวัติความรู้นิดนึงนะฮะการลงน้ำมันนะครับก็ตามประวัติตำราโบราณนะครับเป็นของครูบาอาจารย์นะครับที่ นะครับลงไว้นะครับเพื่อช่วยนะครับในเรื่องของจิตใจเรื่องราวของการอ่าการให้ดังอีกนิดนึงครับให้ได้บรรยากาศนิดนึงนะครับ
ไม่ใครขึ้นมาขึ้นมาเลยมาเลยผู้ชายขึ้นมาเรื่องมาเลย ให้หมุนเวียนขึ้นมา
คนแรกๆก็ขังหน่อยนึงเพราะกำลังยังดี
อ่า
ลง
พอบอกว่าแรกๆครั้งหน่อยปั๊บต่อแถวแล้วแซงกันแล้วฮะอ่าแซงกันแล้วครับ อ่านะครับเข้าสู่บรรยากาศของการลงน้ำมันห้าเสือนะครับโดยยันไก่นะครับผู้มีรางสัมผัสพิเศษนะครับ
เรามาคอย สักพักหนึ่งแล้วค่อยเข้าไปสักพักหนึ่งค่อยๆลงให้เสร็จ
แม่ อาจารย์ด้วงอาจารย์ด้วง อะไรนะสองบาทลงอาจารย์ด้วงสองบาท อ่านะครับคือจะให้ประวัติความรู้นิดนึงนะฮะการลงน้ำมันนะครับก็ตามประวัติตำราโบราณนะครับเป็นของครูบาอาจารย์นะครับที่ นะครับลงไว้นะครับเพื่อช่วยนะครับในเรื่องของจิตใจเรื่องราวของการดึงโชคดึงลาภนะครับผม นะครับวันนี้ก็นี่ฮะหลายๆคนทยอยมาหาที่รถก่อนนะครับทยอยไปครับ บรรยากาศจะเสร็จนะครับผมซ้ายกี่คนนะสามหรือสี่ครับ สี่ครับสี่หรือห้าคน อ่าจะได้ครอบทีเดียว
ให้ลงสักระยะหนึ่งแล้วค่อยๆ
อ่าโอเคลงสักระยะแล้วค่อยครอบเนาะอ่าโอเคครับโอเคลงสักระยะแล้วไล่ครอบเนาะครับผม นี่ฮะ พี่เช็คกี้นะฮะโอ้นะฮะ เดี๋ยวดูละครนะเดี๋ยวดูละครพี่เขานะอ่าเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วฮะ นะครับผม ทั้งวันนะงานทั้งวันครับมีเขาเรียกว่าวางเวลาได้ทั้งวันนะครับตามเลิกนะครับ นะครับตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ ลงหนังครับอ่าครับผม นี่เขาเรียกว่ารุ่นใหญ่ไฟกระพริบครับนี่ฮะ ส่วนเรารุ่นเล็กดูไว้ก่อนฮะเอาดูพอดูแก๊งนี้แก๊งวัยรุ่นนี่ดูโอ้ดูน้องแฮมฮะอืม รุ่นเล็กรุ่นเล็ก นะครับก็ถ้าใครหิวครับกล้วยนะฮะต่างๆนะครับกล้วยดิบกล้วยสุกทานได้ครับ กล้วยดิบทานถือว่าเป็นยานะครับจริงๆนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะอาจจะฝาดนิดหน่อยนะแต่อิ่มฮะเออนะฮะของไหว้ต่างๆทานได้นะครับเพราะว่าลาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ ของหวานนะฮะ นะของหวานสักถ้วยหนึ่งนะฮะมีถั่วเขียวนะฮะแล้วก็กล้วยบวชชีอยู่ฮะ นะครับผม ครับ ครับ
จะตาม
นั่นแหละฮะช่วยส่งต่อให้ด้วยนะครับถ่ายแล้วช่วยส่งต่อให้ด้วยนะครับ
ใครมีมีดมาขอลองหน่อยดิ
อ้าวมาเอามีดมะพร้าวมา โอ้โห นี่ฮะลูกศิษย์ลูกศิษย์นะฮะมีพยันด้วยฮะ ครับอ่ะชุดนี้ผมครับผมอ่ะเชิญเลยครับที่ที่ลงแล้วเมื่อสักครู่ครับมาผมเลยครับมาเชิญเลยครับครับผม คุณแม่ครับเชิญครับอ่ะได้เข้าเลยครับอ่ะจะเป็นจุดๆนะครับมา อ่ามาเลยครับคนที่ลงน้ำนำมาครอบทีเดียวครับอ่าเชิญครับ ทั้งชุดนะฮะอ่าประมาณสักสิบคนละลงสองนะฮะแล้วก็ครอบนะครับผม อ่านะครับพาประจำที่ครับ อ่าพาประจำที่ครับ เชิญครับ อากาศก็จะเย็นๆอย่างเงี้ยฮะดีใจฮะมาลงไปน้ำครับไปไหนสองตัวเนี่ย เอามาตั้งหกนะฮะ แก๊งนี้โอ้โหนะฮะผ้าถ้าได้พยันงานนี้ครับเล็กๆไม่ครับ อ่านะครับเล็กๆไม่นะครับผมนะอ่าม้วนดีๆนะครับทำดีๆนะครับผม เนี่ย อ่าช่วยกันทานนะครับผู้ชายนะครับผู้ชายนะ อ่านะครับทานนะครับอ่าเดี๋ยวทานแล้วเอาไปใส่ไปนะครับให้ครบห้าสิบสี่เสียงนะครับอ่าแล้วร่วมไปด้วยด้วยนะครับ ทานแล้วมาส่งเข้าที่เสียงนี้นะครับ อ่าหลายๆท่านนะครับที่เดินทางมานะครับก็ตอนนี้นะครับอาจารย์ไก่กำลังครอบเสียงปูให้งานนี้ครับเล็กๆไม่ครับ อ่านะครับเล็กๆไม่นะครับผมนะอ่าม้วนดีๆนะครับทำดีๆนะครับผม อ่าช่วยกันทานนะครับผู้ชายนะครับผู้ชายนะ อ่านะครับทานนะครับอ่าเดี๋ยวทานแล้วเอาไปใส่ไปนะครับให้ครบห้าสิบสี่เสียงนะครับอ่าแล้วร่วมไปด้วยด้วยนะครับ ทานแล้วมาส่งเข้าที่เสียงนี้นะครับ อ่าหลายๆท่านนะครับที่เดินทางมานะครับก็ตอนนี้นะครับอาจารย์ไก่กำลังครอบเสียงปูให้นะครับ